ในฝั่งของ เพื่อไทยหรือหลาย ๆ ท่านก็บอกว่าเอ้จริง ๆ ประธานสภาเนี่ยคือต้องเป็นกลาง
ค่ะ
เป็นของทั้งหมดเลยแล้วก็มีการผลักดันวาระกฎหมายในการเข้าประชุมเนี่ยก็ต้องไม่ได้เรียกว่าถ้าเรียกว่าไม่ได้เลือกที่รักมักที่ชังแต่ทีนี้ก้าวไกลเขาก็บอกว่าเขาก็มีความจำเป็นนะฮะอันนี้ก็โพสต์เหมือนกันนะบอกว่ามีตั้งหลายด้านที่อยากจะผลักดันเขามีอยู่สามร้อยนโยบายก็บอกแล้วไอ้กลไกอำนาจบริหารใช่ไหมฮะผ่านครม.ก็ทำแล้วไง
ค่ะ
ผ่านการเซ็น เอ็ม โอ ยู จัดตั้งรัฐบาลว่าอะไรที่จะทำร่วมกันก็เซ็นเอาไว้แล้ว อีกฝั่งหนึ่งเขาบอกเขาก็อยากได้ก็คือกลไกนิติบัญญัติเพราะเขามีกฎหมายตั้ง สี่สิบห้า ฉบับเตรียมจะเสนอเข้าไปนะท่านผู้ชมครับมีอยู่แปดด้านด้วยกันเนี่ยนะอ่ะเดี๋ยวผมลองไล่เรียงมาเช่นอย่างเขาบอกว่ามีกฎหมายการเมืองสิบเอ็ดฉบับนะปฏิรูปกองทัพนะฮะป้องกันรัฐประหารยกเลิกเกณฑ์ทหารยกเลิกหน่วยงานที่คิดค้นตั้งแต่สงครามเย็นอย่างกอรมน แก้ไขปัญหาแดนใต้พลเรือนนำทหารปฏิรูปตำรวจนิรโทษกรรมคดีการเมืองเนี่ยเขาก็บอกอยากทำแล้วมันเป็นเรื่องร้อนๆไง แล้วก็ร่างกฎหมายเกี่ยวกับสิทธิเสรีภาพก็มีอีกแปดฉบับบอกเรื่องอะไรนะสิทธิเสรีภาพการแสดงออกฮะพวกหมิ่นประมาทฟ้องปิดปากแล้วเขาก็ไปที่มาตราหนึ่งหนึ่งสองมาตราหนึ่งหนึ่งหกพรบคอมแล้วก็มีกฎหมายส่งเสริมสิทธิกลุ่มชาติพันธุ์กับกลุ่มคนที่มีความหลากหลายทางเพศ แล้วก็มีกฎหมายเกี่ยวกับบริการสาธารณะนะฮะก็คือพวกปลดล็อกอำนาจท้องถิ่น อ่ะท้องถิ่นก็ไปดูแลถนนดูแลสะพานในพื้นที่ท่านเองอนุญาตเดินรถได้ประปาขนาดเล็กท้องถิ่นทำได้แล้วก็มีการปฏิรูประบบราชการหกฉบับบอกนี่เลยจะให้เป็นราชการเพื่อราษฎรกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นเนี่ยนะฮะแล้วก็มีเรื่องการปฏิรูปที่ดินแปดฉบับบอกบางทีนะคนไปถูกหาว่ารุกป่าแต่ตรงนั้นน่ะสภาพมันไม่ใช่ป่ามาเป็นร้อยปีแล้วปลดล็อกไหมที่ดินสปกเนี่ยเปลี่ยนสปกเป็นโฉนดซะแล้วก็มีปัญหาไอ้กฎหมายภาษีที่ดินสิ่งปลูกสร้างใช่ไหมครับก็บอกมีการปลูกมะนาวกลางกรุงมันจะไปลดภาษีได้ไงเขาบอกว่าก็ต้องแก้ปัญหานี้ด้วย หรือกฎหมายเกี่ยวกับเศรษฐกิจสี่ฉบับประเภทธุรกิจผูกขาดโดยเฉพาะธุรกิจสุราเรื่องป้องกันทุนใหญ่กินรวบผูกขาดทางการค้าแล้วก็อยากจะเก็บภาษีความมั่งคั่งจากคนที่มีทรัพย์สินรวมเกินสามร้อยล้านนะฮะ
ค่ะ
มีกฎหมายสิ่งแวดล้อมเช่นพวกจะสร้างตลาดคาร์บอนเครดิตภาคบังคับแล้วก็เรื่องแรงงานโอ้นี่ก็ร้อนนะที่บอกอะไรนะต้องทำงานไม่เกินสี่สิบชั่วโมงต่อสัปดาห์ <coughs> เกินนะต้องมี โอ ที หรือลาคลอดเนี่ยก็ลาได้หนึ่งร้อยแปดสิบวันแล้วได้รับค่าจ้างด้วยและแบ่งลาได้พ่อแม่ได้เพราะบางทีแบ่งกันเลี้ยงลูกไงฮะเขาบอกว่าเนี่ยเขามีกฎหมายตั้งสี่สิบห้าฉบับในแปดด้านที่จะใส่เข้าไปมันเป็นเรื่องใหญ่เขาเลยบอกว่ายังไงฮะ Game of Thrones เนี่ยบัลลังก์ประธานสภาเขาก็ต้องการได้ด้วยเพื่อที่จะผลักดันกฎหมาย
ค่ะ นี่นะ อันนี้เป็น แปด เหตุผลที่บอกว่าต้องมาคุมเก้าอี้ฝั่งของนิติบัญญัติใช่ไหมคะ แล้วล่าสุดเองเราเห็นความเคลื่อนไหวของโฆษกพรรคก้าวไกลค่ะ คุณรังสิมันต์โรม ย้ำเลยนะคะ บอกถ้าพรรคก้าวไกลได้ตำแหน่งประธานสภาจะเกิดประโยชน์ เพราะว่าก้าวไกลเองก็มีหลายวาระต้องการผลักดัน คือมันไม่ใช่เรื่องของก้าวไกลเพียงอย่างเดียว แต่เป็นเรื่องของสังคมค่ะ ก้าวไกลยืนยันว่านี่เป็นเรื่องของสังคม รวมไปถึงกลไกทำให้โครงสร้างของสภามีคุณภาพมากยิ่งขึ้น ส่วนตำแหน่งประธานสภาที่บอกกันว่าต้องเป็นคนที่มีอายุเท่านั้นและเป็นสสแบบหลายสมัยทางก้าวไกลเนี่ยบอกว่าไม่เห็นด้วยนะคะคุณรังสิมันต์โรมบอกว่าคิดว่าสิ่งที่ดีที่สุดเป็นเรื่องของการเตรียมความพร้อมการเตรียมการทำงานที่จะออกมาแบบมีคุณภาพมากที่สุดนะคะ บอกได้ว่าประธานสภาเนี่ยไม่ได้มีแค่การประชุมดังนั้นก้าวไกลก็มีแผนชัดเจนแล้วค่ะคือสามารถตอบคำถามพี่น้องประชาชนได้ว่าถ้าตำแหน่งประธานสภามาเนี่ยก้าวไกลจะทำอะไรเพื่อพี่น้องประชาชนบ้างและจะทำอะไรให้ประเทศนี้เปลี่ยนแปลงนะคะ นักข่าวถามต่อเลยค่ะเห็นเพื่อไทยหรือยังเพื่อไทยเนี่ยเขามีการโพสต์ประกาศผ่านทาง Twitter และก็โพสต์ผ่านทาง Facebook บอกตำแหน่งประธานสภาเนี่ยไม่ใช่วาระของพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งมันจะไปส่งผลกระทบต่อพรรคร่วมความเชื่อใจต่อกันไหม คุณรังสิมันต์บอกว่าเรื่องความเชื่อใจเราเชื่อใจอยู่แล้วคือเชื่อใจในตัวพรรคร่วมไม่เช่นนั้นเนี่ยคงร่วมกันไม่ได้ ขอยืนยันว่าก้าวไกลไม่ต้องการทำร้ายใครหรือเอาเปรียบใครแต่ที่ทำไปทั้งหมดต้องการความเปลี่ยนแปลงประชาชนสามารถตรวจสอบได้เพราะหากไม่ทำประชาชนก็ลงโทษพรรคผ่านการเลือกตั้งนี่เป็นกลไกของวิถีประชาธิปไตยนะคะ และคุณรังสิมันต์โรมยังย้ำด้วยคุณผู้ชม บอกตำแหน่งประธานสภาเนี่ยมันมีความสำคัญที่สำคัญคือความเป็นกลางและทำให้เสียงข้างน้อยมีสิทธิ์มีเสียงเกิดความราบรื่นในการตรวจสอบถ่วงดุลนะคะคือจะเห็นว่าเอาจริงๆนะเก้าอี้ประธานสภาเนี่ยพูดกันมาหลายวันนะเหมือนแลกคนละหมัดนะคะมีประเด็นมาในมุมของตัวเองตลอดเลยนะคะ
ฮะ อันนี้ <coughs> ถ้าจะเรียกว่าแลกขลายหมัดเรียกว่ามารุมมาตุ้มอะฮะตอนนี้ <laughs> คือในฝั่งเพื่อไทยก็หลายคนก็ออกมาพูดบอกว่าเออมันก็ควรจะต้อง แบ่งงานกันทำไหม ในเมื่อคุณเอาเบอร์หนึ่งบริหารไปเบอร์หนึ่งนิติบัญญัติก็ควรเป็นของเพื่อไทยสิ
ค่ะ
และคือถ้าจะบอกว่าปกติพรรคอันดับหนึ่งได้ก็แต่โดยปกติพรรคอันดับสองนั่นเป็นฝ่ายค้านนะ
ค่ะ
มันไม่เคยเกิดไม่ใช่ไม่เคยไม่ค่อยเกิดเหตุการณ์ที่พรรคเบอร์หนึ่งเบอร์สองจะมาจับมือกันตั้งรัฐบาลแบบนี้ไงฮะ
ใช่คือ
มันก็เลยไม่เคยเป็นประเด็น
ก็มองว่าเค้กก้อนหนึ่งใช่ไหมคะมันมีสัดส่วนหลายอันน่ะมันแบ่งกันไปได้ไหมมันจะมาเหมากินรวบแบบเดียวคนเดียวหมดมันไม่ได้
อ่า อ่า นะฮะ แต่ก้าวไกลก็บอกก็ไม่ได้จริงๆเขาก็มีงานที่ต้องผลักดันไปถึงคนนี้เลยฮะหลายคนตั้งคำถามว่าในเมื่อแต่ละฝั่งออกมาพูดแบบนี้แล้วแกนนำเองจะออกมาห้ามทัพไหมเออฝั่งคุณหมอชลน่านก็มีการออกมาพูดบ้างเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ฝั่งคุณพิธาตอนแรกยังเงียบอยู่ตอนนี้มีโพสต์แล้วนะครับท่านผู้ชมครับก็เป็นการหลายคนแหละบอกว่าเอ๊ะจริงๆเนี่ยถ้าสมาชิกพรรคจะพูดจริงๆคุณพิธาน่าจะออกมามีอะไรบ้างนะ
action นะ
ล่าสุดมี action มาแล้วฮะ
ค่ะ
ก็มีการโพสต์บอกว่าเรื่องประธานสภาที่เกิดขึ้นช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาเป็นความเห็นไม่ตรงกันของพรรคร่วมเล็กมากหมายถึงว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆเลยถ้าเทียบกับภารกิจที่ประชาชนมอบความไว้วางใจมา เพราะฉะนั้นพรรคร่วมฮะยังไงต้องจับมือกันไว้นะต้องทำภารกิจยุติสืบทอดอำนาจรัฐประหารพาไทยกลับสู่ประชาธิปไตยให้สำเร็จก็พวกเราก็ต่างรู้วิธีคิดหลักการเหตุผลทุกฝ่ายชัดแหละก็อยากจะให้เรื่องตำแหน่งประธานสภาเนี่ยครับให้พรรคร่วมนะไปคุยกันเนี่ยผ่านตัวแทนแต่ละพรรคในวงเจรจาจะดีไหมคือพูดง่ายๆไม่ต้องมาออกสื่อคนละทีสองทีไปคุยในวงเจรจาคุณมีตัวแทนแล้วนี่ก็บอกว่าให้ทุกพรรคเนี่ยตอนนี้เดินหน้าทำงานปรับจูนนโยบายร่วมกันตั้งรัฐบาลให้สำเร็จตามความคาดหวังของประชาชนอันนี้คุณพิธาเป็นคนโพสต์นะก็ <coughs> ถ้าฟังแล้วเนี่ยต้องดูว่าจากนี้ จะมี action จากไหนอีกไหมนะฮะ